นี้เราจะเช็คก่อนแพ็คจัดส่งให้ลูกค้านะครับ อันนี้เป็นอีกชุดหนึ่งเป็นชุดหม้อคั่วสแตนเลส2ใบเอาไว้สลับคั่วหรือว่าเป็นหม้อสำรองครับ เรามาดูความเรียบร้อย พลาสติกกระดาษต่างๆแกะออกได้หมดเลยครับ สูตรตัวนี้เดี๋ยวจะใส่ไปไว้ให้ในเครื่องนะครับ ใส่ไปไว้ในหม้อส่งไปกับเครื่องไปประกบคู่กับคลิปเทคนิคการทำได้เลย โอเค มาดูการทำงานของมอเตอร์ครับ มอเตอร์ทำงานได้2ระบบ ไฟบ้าน ตัวนี้เสียบโดยตรงได้เลยครับ ไม่ต้องใช้หม้อแปลง ส่วนแบตเตอรี่มีสายพ่วงตัวนี้ให้ครับ สีแดงขั้วบวก สีดำขั้วลบ มีเขียนไว้ให้อยู่ ห้ามคีบสลับสีสลับขั้ว ห้ามเสียบสลับสีสลับขั้วเด็ดขาด ตัวนี้ผมใช้เป็นตัวชาร์จแบตเตอรี่ครับ ไฟออก 12 โวลต์ ทดสอบให้ดู ก็เหมือนเราเสียบแบตเตอรี่นั่นแหละ มาดูการทำงาน สวิตช์เป็น3 step แบบนี้ครับ ตรงกลางคือปิด ถ้าเคาะมาฝั่งนี้ ระบบไฟบ้าน ตัวปรับความเร็ว mark การกดรอบที่เหมาะสมครับ จุดสีแดง ใบพัดกดนิ่ง มอเตอร์สามารถปรับความเร็วได้ ไฟแสดงสถานะสีน้ำเงินครับ ปิด นี่ทำงานด้วยแบตเตอรี่ครับ <coughs> การล้างทำความสะอาดดึงสลักตัวนี้ออกครับ แยกชุดมอเตอร์ออก ตัวนี้เช็ดทำความสะอาดธรรมดาใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดได้ครับ ห้ามล้างน้ำ ตัวนี้รับประกันให้ปีหนึ่ง ส่วนที่เหลือทั้งหมดล้างน้ำได้เลยครับ หม้อถ้าสกปรกมากๆก็ใช้ฝอยเหล็กขัดได้เลย หัวแก๊สสแตนเลสใช้คู่กับวาล์วปรับแก๊สแรงดันต่ำนะครับ หน้าตาประมาณนี้ ในคลิปเดี๋ยวจะส่งให้อีกทีหนึ่งก็คือก่อนใช้งานดูคลิปไล่ดูคลิปกันให้หมดก่อน จะมีบอกว่าลักษณะของวาล์วปรับแก๊สแรงดันต่ำเป็นยังไง วิธีการใช้งานเครื่อง วิธีการเตรียมเครื่องมียังไงบ้าง ช่องอากาศตัวนี้ครับ ตรงนี้ต้องเปิดสุด เห็นไหมครับ เวลาเราล้างหรือเคลื่อนย้ายมือเราไปโดนได้ ก่อนใช้งานเซตนิดหนึ่งไฟที่ได้ต้องเป็นสีฟ้าแบบนี้ครับ กรณีที่ช่องอากาศเปิดไม่สุด สีแก๊สมันจะเปลี่ยนเห็นไหมครับ แบบเนี้ยคั่วไม่ได้ ก่อนใช้งานเซตให้เป็นสีนี้ก่อนแล้วค่อยใช้งานครับ โอเคครับ